เดินทางตลอดปลอดภัยขึ้นเงินนี้โอเค which w อยู่ทางไหนสวัสดีพ่อพี่น้องประชาชนลูกหลานชาวบ้านชาวเมืองทุก่านทุกคนเนาะเมือนี้พวกเราจะไปสาธิตเบิ่งไปสาธิตในการเห็ดหางพึ่งในการเคลื่อนย้ายหางพึ่งเนาะจะเป็นจังใดถือว่าชาวบ้านแต่ละคนก็ให้ความสนใจแต่ละคนก็มีความสนใจเพราะว่า เพื่อนเป็นคนเลี้ยงพึ่งแล้วแต่ว่าวิธีของเพื่อนอาจจะแตกต่างกันนมื่อนี้พวกเขาได้เซวซานจากอเมริกาซื้อวาคาวิต้าเบเนาะเพื่อนเป็นเซวซานในการเลี้ยงพึ่งพวกเขาจะไปเบืรเรเเ้องการย่ายพึ่งการเติมต่อหางพึ่งหงพึ่งเห็ดแนวใดเดี๋ยวพวกเขาไปเบิ้งไปชมบรรยากาศและก็วิธีการการสิดสอนการเลี้ยงพึ่งการย่ายหางพึ่งเห็ดแนวใดจะได้รับมากรับผลได้นําพึ่งเป็น ดีแล้วก็น้ำผึ้งมีคุณภาพเดี๋ยวเอาไปเบิงแล้วก็เห็นอะไรที่ได้น้ำผึ้งหลายอีกอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ว่าซอยให้เอาเก็บน้ำผึ้งได้ตลอดปีเลยกับว่าได้นะก็ถือว่าเป็นบทเรียนดีหลายแล้วก็ชาวบ้านแต่ละคนจะมีความสนใจในการเลี้ยงผึ้งเพื่อให้กลายเป็นธุรกิจให้กลายเป็นเศรษฐกิจครอบครัวครับเราต้องขอขอบใจชาวบ้านทุกคนที่ว่าให้ความสนใจและก็มีความหักมักในการเลี้ยงผึ้งเพื่อบำบัดธรรมชาติ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีอันนึ่งที่พวกเราได้มีโอกาสมาวันนี้เดี๋ยวไปเบิ้งไปซุ่มบรรยากาศนํากันเลยพ่อพี่น้องคือแต่ละหางพึ่งมันจะมีควีนหรือว่าแม่พญาของมันเนก่อนจะไปเฮตุหางพึ่งพวกเขามาเียนรู้วิธีการซอกหาควีนหรือว่าซอกหาแม่เป้งของพึ่งฮันเนกพอแม่เป้งจะเป็นผู้นําพานําทางเลี้ยงลูกทีมอยู่ในหางพึ่งอยู่ในกลวนพึ่งฮัน ชาวบ้านหลายคนก็ยังสงสัยอยู่การที่จะซอกแม่เป้งซอกแม่พึ่งไงลีเดอร์ของพึ่ง,ーーง,งฮันเฮ็นอะไรตอนนี้ก็ได้มาศึกษาเบื้องน้ำกันว่ามันมีความแตกต่างกันแนวใดเนาะระหว่างแม่พึ่งที่ว่าเป็นวี้นกับพึ่งธรรมดาเจา้าเจ้าต,ตอนนี้เซลซานเพื่อนก็นลองบอกว่าก่อนจะซอกหาวีนนรือว่าซอกหาแม่เป้งนั้นเขาซอกให้เบิ่งว่าตัวผู้ตัวแม่เนาะเพราะว่าเวลาเขาเขาย้ายางมันย้ายตัวเม่ไปตัวผู้ก็จะตามไปที่หลัง ฉะนั้นการย่ายหังตัวผู้จะตัวใหญ่แล้วก็สีดำดำเข้มๆ,ๆน้อยหนึ่งว่าสันเดตตัวผู้นี่เพื่อนจะตามตัวแม่ไปตลอดฉะนั้นตัวผู้บจิเา็นต้องไปเถื่อก็ได้เวลาย่ายหางนั้นก็เอาตัวแม่ไปก่อนแล้วตัวผู้มันจะตามไปทีหลังอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ว่าเพื่อนเคยใสอยู่ในพื้นที่ของเพื่อนเนาะก็น่าสนใจที่ว่าเป็นครั้งแรกที่ข้าพเจ้าได้มาเรียนรูประสบการณ์การซอกหาตัวผู้ตัวแม่ของเพิ่งจอม แต่พวกเราก็โชคดีนอยนึงพอชาวบ้านที่ว่ามาฟังมอนี้ส่วนหหายเพิ่นจะเคยเลี้ยงพึ่งมาก่อนแต่ว่าเพิ่นบูฮู้วิธีการซอกแม่พึ่งซื้อแต่ว่าหลังจากมาเรียนรู้มาเบิ่งเพิ่มเติมความแตกต่างกันนะนันงทุกคนก็เข้าใจกันที่ว่าเป็นความสุคดีที่ว่าพวกเขาบ่ต้องอธิบายหลายอนะันก็คักหลายเจาะคือทางเสี่ยวซานเพิ่นได้อธิบายว่าก่อนผู้เขาต้องเข้าใจธรมรมชาติของพึ่งแล้วก็เบิ่งติดตามว่ามันวิธีชีวิตของมันเป็นอะไ๋อันนี้ก็ หลายคนกระทกจะในบมเมนธรรมดาที่เขาจะไปศึกษาวิธีชีวิตของมันแต่ถ้าหากว่าสังเกตเบื้องดีๆสังเกตเบื้องดุดนก็จะหู้พฤติกรรมของเพิ่งว่ามันมันมกแนวใ,ใดตัวผู้ตัวเม่เป็นอย่างไดอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสําหรับก่อนเขาจะเลี้ยงเขาต้องเข้าใจธรรมชาติและสังเกตเบื้องว่ามันมีอย่างกินบอ่อถ้าบุมีอย่างกินเขาต้องได้ซอยหาแนวอยู่แนวนกินไ้เพิ่นใช่ไ กนเนี่ยเ้าเมืออักอหน่มันก็มีอันนอยด้วยจอไยมมัิดตอยู่ในหันน้อที่บ้านนั้นมันใหญ่มากใหญ่มากเอาสมผละใหญ่กว่านี้ใหญ่เใหญ่กว่านี้เอาไปเม่ไหรลเอาสมละไปได่มีห่างเงวหันมนกลับมาก่อนทูบา And the, yeah the flat ones are the set <laughs> <flat> the <ones. laughs> <laughs> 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 and the so like the, the female, female brood we call it bird, is flat. this is the big one is the queen for male bees the, this one is like a little bit kind of <laughs>

เต้นตอกปรจำานตอกไนตอกมบที <est> ่ซอสมาทั <ổ> um ้งผีดอ่ะ

มนแมนความจริงเท่าหมักแนวได้ก็ได้แมนแมนต้องเปิดเปิดดเออเบิกมันแตยังวะแล้วยังอยู่กับมันดิ้นกับมันแล้วก็บิ้มมันเดิเุดเเออเดเอาใจใส่เจ้ันเจ้าเเลยก็ต้ออันเจ้าเหมนกบตามเกิกิดเิ

หันฮแม่เป่งมันาเป็นเลเนอะออกไปน่อยเนอมีผายใหญ่เยอะยอเออเอาตัวนันเอาตัวแจงสุดนะค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ โอ้เดี๋ยวส่วนไม่มี d i f f i c s <S é, é. u โอ้ได้โอ้นี่การใหญ่การใหญ่ึงเออเออเราที่เอาอีกรก็ e t นะตัว้ค่อยๆค่อย เ Yep. โอเคได้ตัวนี้นะเวลาเอาแนต้เบิึงแทนมันเห็นเราแนมันแทมนดีแบบในห้างขอกอมึงไัวงนกนะจิ่งไว้เราเ็นจ่าขงมันมันมีเวียีนัหน่งมันจะบักขึ้นโอ้ในห้างเหนือมีอ๋อเดีดเดเราตัดตัดเห็นมันพอดีเห็น นี่วิธีการใหญ่ห้างพึ่งเพื่อไปเอาห้างที่มันมีเราไปใส่ห้างที่ว่ามันบ่มีนะกะอีหัดติมหน่อบ่อันนี้เพื่อเอาไปปิดเมฆต่อมันหนนะคือว่ามันเข่าก็จะเยอะคือว่าเข่ามันกะอีหัดติมเข่ากะอีฮัพ่อแล้วเนาะหน่อยไกลเฮ้ยหน่อยไกลหน่อยไกลแสดงว่าได้เห็ดโกนใหญ่เลยนี่แล้วเห็นนะโอ้ be careful finger โอ้แสดงว่าเขาหมัดไม่หม eh ัดไม่หือมันแม่แหละหมัดเนื้อเสื้อก็ได้ให้มันอยู่อ้าวคือจกอันงาใช่ไหมมันคคบสระคคบไส้เนาะอ่ากแม่นีอันนี้อันนี้คืองินตั้งงานนะคงมันลิ่มไ จนี้มันมีมีเมเปิ้ติดนี่นะ่นเอาตอนนั้นยุบมากหรืตอนนั้นยุบมากินเผดู่นี่โอ้โหรบโอ้นี่ได้กินแล้วนี่ถ้าพอผู้เดินถ้าพอถ้าพอผู้เดินเห็นหรือเปล่าสโมเออถ้าพอ เปิหายอยยามันดหดรอใเงริญโดสุได้คุณเด็กมูพี่มาเดี๋ยวเอาหมูอันนึงเดี๊ยหลกคนนั่งอนำไนอันนึงเขาจะโอ่ไอหนอเขาปันกันเอาเขาจะ่ไอหนอเขาเอมือเขาไปใส่ทุ่มือมทั้งเราเห็นว่าถึงวิธีปั้นได้เดี๋ยวเรที่เห็นขึ้นใหม่ครับเพราะว่าเราลืมวิธีหน่อยนึงเรา่ เดี๋ยวที่เห็ดเห็ดใหม่แทมหมุดเขาไปในหน่เดี๋ยวแล้วก็ไปใส่ตัวห้างไหมก้นไหมฮะเพราะว่าเขาปกติเราใส่เราใส่เป็นยางนะมันสามารถเอา พดเข่าหยุดเข่าออกได้แต่ว่าอันนี่แต่ว่าต้นนี้ก็เอาเอาละไปก่อนเพื่อเพื่อให้ผึ่งมันหูแล้วผึ่งมันจะเข้าไปในห้างนั่นเองนะอันดีแท่อันยางั็นีได้ใส่ดีได้อันใดดีกว่าดีแท่กับยางแต่ว่ายางมันจะมีกลิ่นนะแต่ของของเรามันอันยางใส่ผึ่งโดยเฉพาะนะมันก็เลยว่ไม่มีกลิ่นล่องหรือลองกับยางนะ ยยงงเอาตัวนี้เนื้อซอกฮาซอกฮานั่งพอยามันก่อนซอกซอกฮานตัวอ่อนแม่เป่งมันเห็นนะสองเลยเอาอันตัวใหม่บ่เติ้งเติ้งเติ้งโอเคบอกให้เาไปก่อแล้วกันแล้วพอพอทางอื่นให้เลยเมเดลินโนควีนเดะ

ครบอันสาธุสุดยอดลยจกสดๆกินสดๆเลยเนี่ยสออมนอนสุนไล่ไม่พยายามสุนไลมันไปอยู่ตัวไหนมันกำลังสั่งห้คนนึห้นนอยากได้ไหมพยายามันนะอไปมีมากนเดลอาหารกักนโอนกำลังเอา อันน้การเคลื่อนย้ายปศกรของหางพึ่งจากหางที่ว่ามันมีไปสู่หางที่มันบ่มีเพื่อขยายเคลื่อนพึ่งมะเบียงเลยอยากไกลแม่นแหละแม่นแหละอันนี้เทาได้เทาเดี๋ยวนี้ตั้งอุดมไส้เขาเริ่มเห็ดนั่นนี่มดเหรอเด้ซ้อนเขาจะมุดเหรอแมนแม่นแมนอุดมไส้เห็ดเริ่มเห็ดเหรอตั้งเชียงควางเห็ดแต่บานเท่ากับที่เริ่มเห็ดมือนี่เป็นตุ่นไปเนาะ ชื่อม่รู้แยกอันนี้มันกว่าที่ง่ายกว่านี่เนาะเอาเขาก็ยกยกไปพอดายเนาะของมายกไปห่มเมพญาหันมาติดหน้าซึ่งพอดาเออกอ่านพอดายหยกที่ก่อเทาเอาตัวนั้นมาเต้นตัวนี้เนาะแมนนบ่มมาเทไปด้วยที่อห้าห้านี่ยอ๋อแเลมแม่มาทำไปเองแมนแมนแมนแต่ว่าเอาเอาละไก่กันหน่อยนึงเพื่อให้มันจะอ่นสาบกินแล้วมันก็ตามไปขนาดก็ชื่อไมว่าเขายกจิไปยิมมันฮัตติดไปแนวเที่ยวมาอ๋อมาหามาเลย

มี่ ích, ัดใส่ทั้งหมดได้หัน้ึ้งสดแม้นวานแม้นขักเขาว่ากินแหลนหนาแดงเมื่อน้ำพึ่งเดินหาเมื่อน้ำพึ่งเดินหาออชุ่ยอเลยชุอเลยนำพึ่งในย่างโฆษณาดเลยดีนำพึ่งในย่างนาย่างไต่ชุนใจที่สื่อน้ำพึ่งแล้บต้องการมาเอาอร่อยวานดีชุด พอก่อนที่เอาใส่เขาก็พอว่ามันโอเคมันทุกอย่างมันไดร์ระบบนะว่ามันไม่แตกบักอ่าหลังจิ้มกูนึงนะกินฟ้านเแล้วหิ่นเนอะเฮ้ยอ๋อเธอออกว่ากันลรรู้บงพยายามพยายามปาดว่ถึงแม่ผึ่งที่ไหนสิก้อยเด็กก้อยเออก้อยเอาก้อยไปก็ได้เม้น เีพ่ đó, healthy, the ça, so ่นนอ้วาแยกพึ่งอันนี้เลยเออแม่แหละแยกพึ่งแยกเพราะว่าอันที่เขาซิบห้างมันเขาหาห้างเขาขยายห้างมันแทนมันนะบางทีเขาอาจจะเสียดายว่าโอ้แยกเราเสียดายน้ำผึ้งตัวเขาแยกไปเนี่ยนะก็เพื่อเขาขยายห้างขยายน้ำผึ้งได้น้ำผึ้งลายก่าเก่าคิดว่าห้างห้างตัวเนี้ยที่ว่าออกหมดน่งแม่นแล้วมันก็ติดก่ออยู่นิเทมนะ เด like ี๋ยวตัวเี้งมากาออกหมดแน่นอเนี่ยขาขยากมากดีปโอ้บ e านบ้านบ้นบนยูน่เ่มาวันนั้นออกกันกรเาส่แล้วโอเค Here, here's what i would do i don't know if he wants to do this because it now it becomes involved mm -hmm. that we take a frame of young bees mm -hmm. from another hive to give to this hive so they can raise a queen oh. this is a strong healthy hive right now but i don't see any eggs no larvae no young bee <laughs> so <time, huh? S 1> it's quite possible that they will keep making honey but if there's no queen the hive will die eventually เพราะว่าคันคันมันก็เป็นไปได้อยู่คันว่าบางทีบ่มีแม่พยามันอาจจะเหตุให้มันใหญ่หรือว่ามันตายนะก็บรรยายแต่ we can keep doing this and then I can tell him how like if you start we can go o n another one and try to find remember <c oughs> I was saying you can find eggs and if you give this hive age, <c oughs> eggs แต่ว่าที่เล้วก็อีบอกเลยว่าที่เปซอกแทมพ่อลหร หรือว่าอันพอตัวอันมื้วว่าเรอะเบลอเอาไข่ตัวนั้นมาใส่ห้างตัวนี้ฮะนะเพราะว่าตัวนี้เขาพอแล้วมันพันแม่พญายานว่ามันที่ต้นที่ไปเขาจะเอา Take maybe all the box not not that b o มีลายตาก้าแม่พญาที่นั่นติบุ๊กไลค์คุณไงก็ดังนั้น อย่างเ้อนาคตเลยเอาทั้งขี่ทั้งนลงใจตคุนตุ้งขี่ตุงใเฟินว่าตุงใบแจะเข้ามาเอานี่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 ไม่แล้ไม่แ้โอ้โหดีนายต๊ะกุ่นหนอยุทธฮันล้แม่พญายุอกมาลีเขากะไล่ไล แม่มหร่เดี๋ยวค่อยค่อยค่อ่อย้วมันเขามันคือไปหันแล้วคือมนใส่หันใส่หันมานเขาจะออกใส่หันอีกใช่ไหมล่ะจะหันนีแหลแต่ละยุบเห้ขาออกมากหรือจุกหัวนั้แหลสคัครับม่มพยายามมาเข่าก้นอันนี้น่น กับมะถิตใบที <in> enfin ่เอาเมียใไหมบ่ห no ร uh, mm. ือมาเอากเนียนงเม็ดกรมกรกมกม่นี่ค่ยค่อยอยนี่ย๋อนำบักอรเนาะจ๊บให้ดจ๊บดจ๊บ็ดน้ำที่อจูบบนั้นะจบนำให้นี่ครุบหน้ทองพี่เหรอ

ที่มันน่าพอเกิดคนเดียวอาทิตย์ได้มาพอถ้ามีกระเมเดียวหรือว่ามีลายเมยกระเมเดียวแม่พญาจะมีตัวเดียวอีกกนตัวนละตัวเนี่ยพาาคเพราะว่าลายเมย์มีตัวเดียวมแล้วดดาดออกหันก้แล้แการใหญ่คน เลี้ยงเนี่ยบอกเนคุยหรเป็น้านเลยปุนีไปทีพอะนยงเมีนไปพี่ิกินเดนเ่ยแล้วอโอ้บางงามขึงบังงามรหัน้ีนน้นะคือจุก้งเดี๋ยวประหันแล้ปุ๊กที่ักเบไง่ทัหัน บ <laughs> <laughs> so as as ่ละว่าแล้วมันติติมโพเห็นว่าใส่ลายเหนะเอาใส่แจงเออใส่แจงริมจังวะเนี่ยพยานเขาโกเด้วดนไม่พยานไปด้บ่จักพยานจักอินจักพวมไปในหมดเนาะ

Well, we have to make sure. Tell him to huh? leave it open. If the queen is still in there, the bees will oh, come ne, back ne, to this box. Here, she in there? Yeah, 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 yeah. they Okay, be very careful. Okay. Okay. You have to catch her carefully. Oh! No, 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 no. no you don't want her to fly. You can fly. fly. No good.

เออสองคนจ้ยกันดูเด้อย่านย่านย่าน